สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับมาเช้าดูข่าวนะครับกรณีแฟนสาวของแอมมี่ นะครับนะ ที่ ถูกจับเกี่ยวกับเรื่องเผารูปหน้าเรือนจำ นะเมื่อเช้าดูข่าวบอกศาลอาญายกคำร้องของตำรวจที่ขอให้ศาลออกหมายจับ นะครับ นะโดยให้เหตุผลสั้นๆง่ายๆชัดเจนครับ นะครับว่านะลำพังเพียงคำซัดทอดไม่มีพยานหลักฐานอื่นยืนยันนะมีแต่บุคคลคนหนึ่งซึ่งถูกกันให้เป็นพยานนะมีน้ำหนักน้อย ไม่เพียงพอในการที่จะพิสูจน์ว่า แฟนสาวดังกล่าวนั้นได้ร่วมกระทำความผิดกับแอมมี่กรณีเรื่องวางเพลิงเผาทรัพย์ รูปภาพที่หน้าเรือนจำคลองเปรมก็ยกคำร้องนะครับ ผมจะมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องการออกหมายจับเนี่ยนะครับมันต้องมีพยานหลักฐานพอสมควรนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆตำรวจไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับในศาลท่านคุ้มครองสิทธิผู้ต้องหาอยู่แล้วถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบเจ็ดทับหนึ่งเนี่ยนะครับพยานหลักฐานนะ ประเภทที่มีข้อบกพร่องหรือหน้าตำหนิทั้งหลายเช่นพยานซัดทอดเนี่ย นะครับในชั้นสอบสวนเนี่ยศาล เห็นว่ามีน้ำหนักน้อยไม่เหมือนกับคำซัดทอดในชั้นศาล นะครับนะเพราะฉะนั้นคำซัดทอดกันเองของผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนมีน้ำหนักน้อยเพราะทุกคนก็ต้องการที่อะไรเอาตัวเองรอดก็โยนขี้คนอื่นไป นะศาลไม่เชื่อหรอกครับมันต้องมีพยานหลักฐานอื่นประกอบนะเห็นบอกแล้วใช่ไหมครับความยุติธรรมมีจริง ศาลยังเป็นที่พึ่งของประชาชนก็ ฝากทุกๆคนนะครับ นะ ถ้าไม่ได้ทำผิดจริงก็สู้กันต่อไปนะครับนะลำพังเพียงคำซัดทอดเนี่ยมันมีน้ำหนักน้อยอ้างอิงคำพิพากษาฎีกาที่ สองเจ็ดแปดเก้าทับสองห้าห้าแปด ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพูดจาภาษาชาวบ้านทนายคลายทุกข์สวัสดีครับจุกรู